สวัสดีครับ รายการ Nirvana Turkish Masters สองพันยี่สิบสอง เข้าสู่รอบรองชนะเลิศ โดยมีนักสนุกเกอร์ที่ผ่านเข้ารอบคือแมทธิวเซลพบดิงจิ้งฮุย จัดด์ ทรัมป์พบชอนเมอร์ฟี่ โดยรอบนี้จะใช้ระบบการแข่งขัน หก ใน สิบเอ็ด เฟรม ซึ่งคู่ที่หนึ่งจะเริ่มแข่งในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนคู่ที่สองจะเริ่มแข่งในเวลาเที่ยงคืน ความเป็นมาของแต่ละคนก่อนจะมาถึงรอบรองชนะเลิศ แมทธิวเซล ชาวอังกฤษ ปัจจุบันอายุ สามสิบเจ็ด ปี เทิร์นโปรปี สองพันสอง อันดับโลกล่าสุด ลำดับที่ ยี่สิบแปด การแข่งขันในรายการ Nirvana Turkish Masters สองพันยี่สิบสอง รอบแรก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน เอาชนะชางอันดาจากจีน ห้าต่อสี่ เฟรม รอบสอง หกสิบสี่ คน เอาชนะอเล็กซานเดอร์ อูเซนเบเซอร์ จากสวิต ห้าต่อสี่ เฟรม รอบสาม เอาชนะเจ้าซินถงจากจีน ห้าต่อสอง เฟรม รอบสี่ เอาชนะ Thepchaiya Un-Nooh จากไทย ห้าต่อหนึ่ง เฟรม รอบห้า เอาชนะมาตินกูจากอังกฤษ ห้าต่อสาม เฟรม ส่วนติงจิ้นหุย ชาวจีน ปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปี เทิร์นโปรปี สองพันสาม อันดับโลกล่าสุด ลำดับที่ สามสิบ การแข่งขันในรายการ Nirvana Turkish Masters สองพันยี่สิบสอง รอบแรก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน เอาชนะแอนดิวแพ็กเกจจากเวล ห้าต่อสอง เฟรม รอบสอง หกสิบสี่ คน เอาชนะโรเบิร์ตมิลกินจากอังกฤษ ห้าต่อสี่ เฟรม เป็นนัดที่มิลกินเมาค้างจากเมื่อคืนก่อนแข่ง และมีเรื่องวุ่นวายในล็อบบี้ สร้างความเสียหายพอสมควร ถึงกับเอ่ยปาก ต้องขอผ่อนจ่ายค่าเสียหายที่เกิดขึ้น รอบสาม สามสิบสอง คน เอาชนะไคเรนวินสันจากอังกฤษ ห้าต่อสาม เฟรม รอบสี่ เอาชนะสีเจียหุยจากจีน ห้าต่อสี่ เฟรม รอบห้า เอาชนะแกรมดอตจากสกอตแลนด์ ห้าต่อหนึ่ง เฟรม มาวิเคราะห์เกมกัน ประวัติการพบกัน ห้า ครั้ง จิ้นหุย เอาชนะ สาม แพ้ สอง เจอกันล่าสุด รายการแชมเปี้ยนชิพลีกกลุ่ม หก เมื่อมกราคมหกห้า จิ้นหุยชนะ สามต่อสอง เฟรม สถิติที่ผ่านมา จิ้นหุยเป็นต่อเล็กน้อย สภาพตอนนี้เหมือนมังกรติดปีก ยังมีความคมเป็นอาวุธ พร้อมเผด็จศึกได้ทุกเมื่อ จัดด์ ทรัมป์ ชาวอังกฤษ ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปี เทิร์นโปรเมื่อปี สองพันห้า อันดับโลกล่าสุด ลำดับที่ สาม การแข่งขันในรายการ Nirvana Turkish Masters สองพันยี่สิบสอง รอบแรก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน เอาชนะไมเคิล จิออร์จิโอ จากไซปรัส ห้าต่อศูนย์ เฟรม รอบสอง หกสิบสี่ คน เอาชนะคริสเวกินจากอังกฤษ ห้าต่อสาม เฟรม รอบสาม สามสิบสอง คน เอาชนะเหลียงเหวินโปจากจีน ห้าต่อสี่ เฟรม รอบสี่ สิบหก คน เอาชนะโจยูหลงจากจีน ห้าต่อสี่ เฟรม รอบห้า เอาชนะอลิสเตอร์คาร์เตอร์จากอังกฤษ ห้าต่อสาม เฟรม ชอนเมอร์ฟี่ ชาวอังกฤษ ปัจจุบันอายุ สามสิบเก้า ปี เทิร์นโปรปี หนึ่งเก้าเก้าแปด อันดับโลกล่าสุด ลำดับที่ สิบ การแข่งขันในรายการ Nirvana Turkish Masters สองพันยี่สิบสอง รอบแรก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน เอาชนะจิมมี่ไวท์จากอังกฤษ ห้าต่อสอง เฟรม รอบสอง หกสิบสี่ คน เอาชนะหลิวเห่าเทียนจากจีน ห้าต่อศูนย์ เฟรม รอบสาม สามสิบสอง คน เอาชนะจิมมี่โรเบอร์สัน จากอังกฤษ ห้าต่อสาม เฟรม รอบสี่ สิบหก คน เอาชนะแจ็คโจนจากเวลส์ ห้าต่อสาม เฟรม รอบห้า แปด คน เอาชนะโอลิเวอร์ไลส์จากอังกฤษ ห้าต่อสี่ เฟรม ซึ่งเป็นการเฉือนวิวชิงดำลูกสุดท้ายในเฟรมสุดท้าย วิเคราะห์เกม ประวัติการพบกันที่ผ่านมาพบกัน สามสิบสอง ครั้ง จัดชนะ ยี่สิบ แพ้ สิบสอง ครั้ง เจอกันล่าสุดรายการ World Championship พฤษภาหกสี่ เมอร์ฟี่ชนะ สิบสามต่อสิบเอ็ด เฟรม สถิติที่ผ่านมาข่มกันมาโดยตลอด ยิ่งมาเจอตอนที่จัดกำลังจะกลับมาทำผลงานเข้าตา โอกาสที่หมีภูจะเอาชนะค่อนข้างยาก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ